อย่างนี้เราก็ต้องมีความรับผิดชอบมีสามัญสำนึกในเรื่องความสะอาดอะเนาะใช่ไหม
มีต้อง
อืมไม่งั้นก็โยนโยน
มันอยู่ที่คนอยู่ที่ตัวคน
อืม
บางคนถ้า
มันมีไหมไอ้ที่แบบ ไม่รับผิดชอบอะไรเลยทิ้งอะ
มีมันก็มี
มีแต่น้อยอะนะเพราะว่าอาศัยน้ำนะ
บางคน เหมือนว่า เดี๋ยวแค่ตรงสะพานเนี่ยบางคนเนี่ยขี้เกียจเดินอย่างเงี้ย
อืม
บางอย่างขยะนิดหน่อยก็ แต่เราไม่อยากจะไปพูดกับเขา
เออ เออ
เดี๋ยวทะเลาะกันหรือเปล่า บางส่วนมันก็มี
อ่านะ ครับ
เอาความมักง่าย
ตอนนี้เราอยู่ตลาดน้ำ เหล่าตักลัก
สวัสดีครับวันนี้นักร้องไม่มา
ตลาดน้ำเหล่าตักลักนะฮะที่อัมพวา อันนี้เป็นบรรยากาศริมน้ำเลยนะครับนี่ เป็นบรรยากาศริมน้ำเลยนะ
มากันเยอะเลยนะเนี่ยสองคน มาเต็มเลยเนี่ยสองคน
ดูบ้านริมน้ำโอ้น่าอยู่ครับน่าอยู่มากๆนี่แม่ค้าขายหมูปิ้ง น่าอยู่มากๆ เย็นสบายดีนะฮะเวลามีลมมายิ่งเย็น น้ำก็ถือว่าโอเคครับไม่ได้สกปรกอะไร ก็มีนักท่องเที่ยวมีฝรั่งนะฮะต่างชาติมา เนี่ยสะพานข้ามคลอง อันนี้ก็เป็นเจ้าถิ่นนะฮะสองคนสวัสดีครับเสืออะไรนะชื่อเสืออะไร ชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
ชื่อกันครับ
ฮะ
ชื่อกันครับ
เสือกันนะครับ เสือกันกับอะไรนะ
ตะวันครับ
ฮะ
ตะวันครับ
เสือกันกับเสือตะวัน นั่งทำอะไรลูก
นั่งเล่นครับ
นั่งเล่น อย่างนี้หนูว่ายน้ำเป็นไหมลูก อยู่ริมน้ำอย่างนี้เป็นปะ บางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นนะเนาะ ดูสะพานไม้ เห็นไหมครับ มีเรือข้ามมาแล้วฮะมีเรือข้ามมาแล้ว วันนี้เป็นวันนี้วันอะไรนะลูก วันเสาร์วันเสาร์ที่10นะวันเสาร์ที่10พฤษภาคม2568นะฮะตอนนี้เวลา เที่ยง 22 นาทีนะฮะตลาดน้ำเหล่าตักลักน่าจะเป็นลูกค้าผมหรือเปล่า ลูกค้านานาชาตินะครับรับมาจากสยามพารากอน ใช่ไหม เหมือนไม่ใช่ฮะ บ้านก็จะเป็นบ้านไม้โบราณนะฮะ บ้านไม้โบราณริมน้ำนะฮะโอ้น่าอยู่มาก เข้าท่าครับเข้าท่า อันนี้แม่ค้าขายของโอ้โห เจอขึ้นน้ำ ดูนะฮะ อันนี้ลูกค้าฝรั่ง เดี๋ยวดูแม่ค้าเขาขายอะไร ขายผัก แครอท แล้วก็ ขนุน แล้วก็ปลาทูนึ่งปลาทูทอดนะฮะ สุดลูกหูลูกตานะฮะโอ้เข้าท่า ตลาดน้ำเหล่าตักลัก อัมพวานะฮะ จังหวัดสมุทรสงคราม ก็คนกับน้ำนะฮะ อาศัยซึ่งกันและกัน บ้านเขาบ้านริมน้ำ <coughs> น่าอยู่ น่าอยู่มากๆ
นี่สมบัติเพลงมาแล้ว เสียดายที่ หายไปตั้งเยอะ ทันนะ